ชีวิตคู่เนี่ยถ้ามันเกิดปัญหาจริงๆแล้ว เราควรจะวางใจตรงไหนดีหรือว่าจะแก้ไขปัญหายังไงดีถ้ามันเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาคะคุณยาย
คือคุณยายว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกครอบครัวนะ เราจะมองมันเล็กใหญ่อยู่ที่ใจของเรา ถ้าเรายอมรับมันมันก็เล็ก ถ้าเราไม่ยอมรับมันมันก็ใหญ่ มันอยู่ที่การยอมรับอันนี้ไม่ใช่เพลงนะเรื่องจริง
อืม
สมมติว่าถ้าเรายอมรับความร้อนวันนี้ได้
ค่ะ
วันนี้ร้อนนะข้างนอก
ค่ะอืม
เรายอมรับมันได้มันไม่ร้อนนะ
อืม
เพราะเรายอมรับไม่ได้คุณยายก็เดินนำมาหัวร้อนเปรี้ยงเพราะคุณยายยอมรับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณยายไม่ยอมรับแค่เนี้ยแดดผิวๆนะคุณยายก็จะบ่นละ
อืม
ฉะนั้นการมองปัญหาเนี่ยมันต้องใช้ปัญญาจริงๆหรอก
อืม
เรายอมรับแต่เราไม่ยอมจำนน
อืม
เรายังต้องมีอิสรภาพ
ค่ะ
แม้สิ่งนั้นจะเรียกว่าทุกข์
ค่ะ
แต่เราจะไม่เป็นคนอมทุกข์
อืม
ไม่เป็นคนหนีทุกข์ ไม่ล่ำไรลำพันสะอึกสะอื้นโทษนู่นโทษนี่ให้ตัวเองทุกข์
อืม
แต่มองว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งนั้นมันมีไว้เพื่อให้เราเรียนรู้ที่จะกระโจนข้าม อย่างไม่ผูกเวรหมายมั่นฟังนะที่รัก เขาก็เป็นอย่างที่เขาเป็น แต่เราจะไม่เป็นทุกข์ด้วยเพราะเรากระโจนข้ามความ ถูกผิด แต่เรารักษาความถูกต้อง ก็คือใจต้องเป็นอิสระคุณแม่ว่าลูกจะเรียนรู้กับแม่ที่เข้มแข็งเช่นนี้
อืม
ลูกจะเรียนรู้กับการเผชิญกับความจริงที่ไม่หวั่นไหว
อืม
เห็นไหมคะว่าไม่มีไม่มีครอบครัวไหนที่ไม่มี ที่จะราบเรียบอะเออเออ
ที่ราบรื่น ค่ะ
มันไม่มีใต้น้ำมันก็มี
อืม
พายุมีอะไรแต่เรายอมรับมันขนาดไหน
ใช่ อืมค่ะ
ถ้าเรามองมันอย่างที่มันเป็นแต่ใจ ไม่เป็นทุกข์เพราะเรายอมรับมันและไม่ยอมจำนนเนี่ยคุณยายว่าเราจะกลายเป็นผู้ที่มีประสบการณ์และคนก็จะ
อืม
เห็นการแก้ปัญหาของเราเป็นแรงบันดาลใจเหมือนอย่างที่มีคนถามแหละใช่ไหมที่มีคนเริ่มถามว่าเอ๊ะอยู่ผ่านมาได้ยังไง
อืม ใช่ใช่